นี่ค่ะทุกคนพบกับเคนนะคะในช่องเคทอันดาธาดา Channel อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะเคนนะคะก็จะมา ทำอะไรไม่รู้ค่ะเคนนึกไม่ออก <laughs> อันนี้คือไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลยอะ่ะคืออยู่ดีๆก็มาทุกคนดูดิสิวขึ้นนะ คือวันนี้นะคะเราก็แบบ วันนี้นะเคต้องไปวิ่งกับพ่อนะคะนี่ก็คือใส่เสื้อรอไปแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวต้องไปวิ่งขี้เกียจมากนะคะแต่ที่ต้องไปวิ่งก็เพราะว่าพ่ออยากให้ไปวิ่งเนาะแล้วก็ พอแบบ ไปก็ได้ไปเนาะ แล้วก็ช่วงนี้นะทุกคนคือเคสติดหูฟังหนักมากค่ะทุกคนคือแบบไม่มีคือไม่ได้เลยนะไม่แม้ว่าจะแบบไม่ได้ใช้ก็ต้องเอาไปทุกที่อะทุกคน เหมือนวันนี้ก็แบบ อันนี้คือเคสติดมากมากเหมือนกันเคสไม่ได้ติดหรอกแต่เคสชอบมันเสียงแบบ อะไรแบบเนี้ยเนาะคือมันเสียงฟินดีนะทุกคนแล้วก็คือแบบ เคสแบบวันนี้ก็จะมาแบบพูดคุยกันนิดหน่อยนะคะทุกคนแล้วก็ นี่ทุกคนเคสได้ลิปมาใหม่นะย่าประทานมาให้นะคะ เป็นย่าแม่แท้นะทุกคน เป็นเพื่อนปู่ นี่จะบอกว่าแบบดูดิอันเล็กน่ารักมากสีก็จะแบบประมาณนี้นะ ทาไปแล้วมันก็จะแบบเย็นๆหน่อยเนาะเดี๋ยวเรามาทา มันไม่ค่อยมีสีนะ เห็นไหม อุ้ย นี่ก็ประมาณนี้นะ แบบแก้ปากแบบเขาเรียกว่าอะไรแก้ปากปากแตก คือช่วงนี้เคสปากแตกบ่อยมากทุกคนแล้วก็คือแบบ ไม่รู้จะทำไงเลยแล้วตอนนี้เราก็เตรียมไปนะทุกคนดูดีคือตอนนี้เคสมีแผลเต็มหน้าหมดเลยทุกคนไม่มีตัวอะไรใครมีแบบผลิตภัณฑ์อะไรก็แนะนำกันหน่อยเนาะ แล้วก็คลิปที่แล้วนะที่เคสเล่าประสบการณ์ตั้งแต่เด็กจนโตนะก็คือ เคสจะบอกว่า <laughs> เคสลืมทำ EP 2นะทุกคนแล้วก็เคสคิดว่าแบบมันเล่าเพราะเราก็แบบไม่ได้เจอประสบการณ์อะไรที่เป็นแบบตื่นเต้นเคสก็เลยว่าจะไม่ทำแล้วนะทุกคนก็คือไม่ต้องรอกันแล้วนะ แค่มาบอกในคลิปนี้เลยนะ ก็คือแบบ ทำงานจะทำงานรอปานะเคสเรียกพ่อว่าปานะคะทุกคน แล้วคือแบบทุกคนก็เรียกว่าปาตามเคสเพราะแบบเหมือนเคสติดอะเคสติดไปแล้วว่าทุกคนแล้วคือตอนนี้ ก็คือนั่งรอก็เบื่อมากก็เลยมา ก็เลยแบบมาเปิดคลิปอะไรแบบนี้เนาะทุกคน แล้วก็มีหลายคนนะที่แบบเห็นว่าแบบอยากเห็นบ้านเคสอะไรแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวเคสจะพาไปดูบ้านกันนะคะ บ้านเคสเนี่ย มันไม่ได้ดูหรูไม่ได้ดูใหม่นะ เพราะว่า บ้านเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่ สมัยแบบตาทวดปู่ทวดแล้วทุกคนคือมันแบบเป็นร้อยปีแล้วอะทุกคนบ้านหลังนี้แล้วก็มาต่อเติมเนาะ นี่จริงๆนะทุกคนเป็นร้อยปีนะ นี่นะอันนี้ก็จะเป็นโซนของห้องพ่อนะที่เคสไปดูแต่ปกติเคสนอนห้องแม่จะมีสองห้องนะ นี่ก็โต๊ะทำงานที่แบบเคสทำการบ้านแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นเตียง ไม่มีอะไรมากนะทุกคนห้องพ่อเนาะ ส่วนอีกห้องนึงนะ เดี๋ยวเคสค่อยให้มาดู EP 2นะ เพราะว่า แม่หลับอยู่นะคะ แม่กับน้องหลับอยู่เนาะ ก็คือตอนนี้เคส ทำได้แต่ EP 1ก็คือแบบ นี่นะทุกคนพอออกมาจากห้องเมื่อกี้ใช่ไหมก็มาลงบันไดตรงนี้นะคะ ก็จะเจอกับกระจกนะ ก็เดินมาอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโซนของหน้าห้องนะ อันนี้ก็คือปู่นะคะ นี่นะ แล้วก็นี้จะเป็นโซนล้างจานนะ จะล้างตรงนี้นะ แล้วก็นี่อันนี้เป็นส่วนที่เคสชอบมากๆเลยนะคะ เอาเสียงดังมาก อันนี้นะจะเป็นต้นของเคสเองก็คือแบบเคสปลูกเองเลยนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเมล็ดปอแปะเนาะ เคสชอบเอามาเล่นนะ แล้วก็คือแบบมีกิ้งก่ามาที่บ้านเยอะมากทุกคน คนนี้ก็ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นบ่อปลาด้วยนะนี่ ปลาหางนกยูงนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นนกค่ะนกพิราบของลุงนะ ดูสิทุกคนเห็นไหม เต็มเลยค่ะทุกคน มีเป็นแบบ10-30ตัวเลยอะคือเยอะมาก นี่ก็จะประมาณนี้นะ แบบเคชอบโซนนี้ที่สุด เพราะดูแบบสบายตาเนาะทุกคน คนนั้นนี้ก็คือแบบ มาถ่ายคลิปรอพ่อนั่นแหละอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นแหละเนาะ แล้วก็พ่อออกมาจากนั้นนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น รถนะ เป็นรถ นะคะ อันนี้เป็นรถคันที่สองนะ เดี๋ยวไปดูรถคันแรกกันเลยที่ซื้อมาตั้งแต่ตอนเคสอะเกิดพอดีเลยนะ บ้านเคสก็จะเป็นแบบนี้นะ
อะไรจ๊ะไม่คุยใหญ่หรือคุยกับแฟนเหรอ คุยกับใคร
นี่นะ
คุยกับบีบีอะ
นี่อันนี้เป็นรางจอดรถแต่ว่าเคสลืมไปว่า รถเคสมันอยู่อู่นะ เพราะว่าซ่อมรถส่วนชั้นสองจะเป็นอย่างนี้นะ เป็นแต่ว่าเคสที่ไม่อยากขึ้นนะทุกคน ก็บ๊ายบาย